ชื่อสรวงศ์เทียนทองว่าเรามาสมัคร ไม่ได้สมัครเป็นสสอย่างเดียว แต่มาเป็นสส จะมีงานทำหรือจะตกงาน ผมไม่เคยทิ้งพี่น้องประชาชน สิ่งที่เปลี่ยนไปแน่นอนครับหน้าตามันแก่ขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นสิบสี่ปีที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะเป็นสส ได้รับโปรดเกล้าเป็นรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัยสภาผู้แทนราษฎร คำตอบคือสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือต้องไปร้านธงฟ้าอย่างเดียว เราเลือกซื้อของเสร็จถ้าใครติดตามข่าวเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงการ สบายมาก ไม่เป็นไรสบายมาก ด้วยความรวดเร็ว อื่นสังเกตไหมรถหาเสียงสรวงวิ่งผ่านไม่มีมาเกทับเกทับเหมือนพรรคการเมืองอื่นครับ บ่ายมาพันสองเย็นเย็นมาพันห้ามีพันแปดด้วย ผมกราบเรียนที่ผูกพัน